มาพบกับฮานอย 3 ฮานอยในทุกๆวันนะครับกับ ช่องสูตรลับ สูตรเลขลับฮานอยนะครับ วันนี้วันที่ 15 มกราคม 2569 รายละเอียดต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะคุยให้ฟัง วันนี้เรา น่าจะ มีความตื่นเต้นอีกวันหนึ่งนะครับ แต่เราไปดูของเมื่อวานก่อนนะครับเมื่อวานวันที่ 14 เลขมัดรวมเมื่อวานก็คือ3ตัวเดียวนะครับ มัดรวม คำนวณ ฮานอยเฉพาะรอบพิเศษและปกติเมื่อวานหลุดทั้งคู่นะครับหลุดทั้งคู่แต่มาตื่นเต้นรอบสุดท้ายเพื่อนๆดูนะครับ ฮานอยคำนวณเฉพาะรอบ VIP เราคำนวณได้672สูตร5ตัว67201แต่ผลออก34396นะครับเพราะฉะนั้น34396นะครับเข้า6996นี่นะครับและ343นะครับตรงๆนะครับแบบนี้ตื่นเต้นไหมครับก็เป็นการคำนวณและการคาดคะเนทางสถิตินะครับ คราวนี้เรามาดูวันที่15วันนี้ มาดูวันนี้กัน15วันนี้เลขเด่นนะครับเหมือนเมื่อวานเลย3เมื่อวานมารอบเดียวรอบสุดท้ายแต่วันนี้นะครับ ไม่แน่นะครับไม่แน่เรามาดูนะครับว่า มัดรวมวันนี้693 153นะครับเราก็เอา ทั้ง6ตัวเนี้ยสลับไปสลับมาใช่ไหมครับดูความน่าจะเป็นสลับไปสลับมานะครับอาจจะ เข้าหรือไม่เข้าก็เป็นเรื่องของความน่าจะเป็นนะครับ มาดูการคำนวณเฉพาะรอบของพิเศษนะครับ เลขที่คำนวณได้238สูตร5ตัวคือ23870นะครับ การคำนวณ เลขพวกนี้ก็มาจากผลของเมื่อวานนะครับแล้วเราก็มาเอาสูตรคำนวณนะครับ รอผลนะครับรอผลดูไปพร้อมกันในเย็นนี้ คำนวณพิเศษเฉพาะรอบต่อไปนะครับเป็นรอบปกติสูตรคำนวณได้016นะครับ สูตรเลข5ตัวนะครับ สูตรเลข5ตัวก็คือ0 1 6 5 2นะครับ01652แต่ในส่วน ของเฉพาะรอบปกติเนี่ยนะครับจะมีอีกสูตรหนึ่งนะครับซึ่งก็ เดินดีนะครับสมัยที่ผ่านๆมาเนี่ยเดินดีแล้วส่วนใหญ่นะครับจะลงล่างด้วยเวลาเขาลงล่างเขาจะไม่ดิ้นสักนิดเลยนะครับ เขาจะไปตรงๆแต่ว่าถ้าเกิดเขากลับไปข้างบนนี่เขาอาจจะ พลิกตัวได้นะครับ วันนี้เลข5ตัวนะครับเลข5ตัวในวันนี้ เลข3เลข4ตัวในวันนี้ขอโทษนะครับ ค่อนข้างรวนเล็กน้อย เลข 4 ตัวเป็นเพิ่มชุดเต็งให้นะครับ คือเลข 4 9 1 3 รอผลนะครับ รอผล เห็นไหมครับว่ามันมีเลข 3 ถ้าเขาลงข้างล่างมันก็จะเป็น 4 3 9 3 1 3 4 9 4 1 อย่างเงี้ยครับ 9 1 9 3 แต่ถ้าเกิดเขาขึ้นข้างบนก็จะเป็น 3 4 3 9 3 1 1 9 1 4 9 4 อะไรเงี้ยครับ ก็เป็นความน่าจะเป็นนะครับ ไม่ฟันธงไม่ฟันธง คราวนี้เรามาดูรอบคำนวณพิเศษ VIP สูตร 5 ตัวนะครับ เลขเดียวกันเลยนะครับ วันนี้นะครับ สูตรเลข 5 ตัวคือเลข 0 1 6 5 2 นะครับ ก็น่าจะได้ความตื่นเต้นกันอีกนะครับในวันนี้ ทั้งหมดนี้รอผลนะครับในช่วงค่ำ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆนะครับ เป็นเพียงการแบ่งปันวิธีการคำนวณวิธีคิดเลข ความน่าจะเป็นวิเคราะห์ ความน่าจะเป็นทางสถิติเท่านั้นนะครับ และก็ขอให้เพื่อนๆลองติดตามดูนะครับว่าเลขมันเข้าอย่างไรบ้าง แต่เลขในสูตรพวกนี้นะครับ ถือว่าเข้าทุกวันนะครับ จะเข้ามัดรวม จะเข้าเลขเด่น หรือว่าจะเข้าสูตร 5 ตัวนะครับ สูตร 5 ตัวถ้าเวลาเขาเข้านี่เขาเข้า 4 ตัว 4 ตัวเลยนะครับ สลับไปสลับมาอยู่ใน 5 ตัวนี่คือ 4 ตัวนะครับ พบกันในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ